เปียดตัดกิ่งกองฟางไฟ วันนี้มีการแต่งกิ่งปลาไผ่ครับ มาถ่ายทำว่าการแต่งกิ่งงาไผ่มันเป็นยังไงวะสันก็ ขันมันเฒ่าแล้วก็ออกแล้วครับอย่างเงื่อนนะครับ ต้นไผ่เนี่ย มันต้องเปลี่ยน ต้นพันธุ์ เพื่อ จะให้ต้นใหม่มันขึ้นมาบ่กินปุ๋ยอันต้นเฒ่ามันก็กินปุ๋ยหลายเราก็จำเป็นต้องแต่งออก นี่คือการแต่งปลาไผ่ครับมีทีมงานหลายคนตัวนะครับ ผมก็ มาแต่งน้ำมูไปซั่นล่ะเพราะว่าเพจมาหลายปีแล้ว เกือบสิบปีแล้วนะครับ เรื่องกอไผ่นี่ต้องมีการเปลี่ยนพันธุ์ต้นพันธุ์ทุกปีนะครับเปลี่ยนต้นเก่า เอ่อก็เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนทุกปีนะครับ เพราะว่าขันขันบ่ แต่งกับบ่ได้ดิเพราะว่าขันมันหลายนั่นมันก็กินปุ๋ยนะครับเอาไว้เพียงสี่ห้าต้น ต่อเงานะครับ หลายกว่านี้ก็บ่บ่ควรเอาไว้แล้วมันกินปุ๋ยนะครับ หลายคู่หลายคนเนาะประเทศจังไดเนาะก็ไผ่ที่ยังบ่หนามีสองสามต้นหนึ่งก็ย้อนว่าเขาตัดออกนี่แหละครับ แต่ต้นมันเถาออกเด้อล่ะต้นมันแก่ออกว่าไงวะคนคนบ่จักว่าเถาเด้ต้นแก่เนี่ยเอาออกนะครับ เอาเหลือแต่ต้นนุ่มๆไว้นะครับเพื่อกัน
ทีมงานทั้งหลายแหละครับ ผมยินแล้วก็มา
อ่าที่ทีมงานทั้งหลายแหละ เห็นก็เอาไปเป็นตัวอย่างก็ได้ครับ อ่าท่านอยากจะมาพี่ก็มายิ้มเธอได้ครับ สวนนี่แหละครับมองกินกับปลาเป็นศาลาพักใจอยู่นี่แหละ หลายกูหลายคนนะครับว่าเอ้าปลาไผ่หมองไหนนอเนี่ยระหว่างทางเชื่อมสวาโค้งนะครับเนี่ยมกวงมกไก่ได้พี่น้องครับ เลยเอ่อหวยไผ่มาประมาณจักร้อยเมตรนี่แหละนะครับมาอยู่ขันมาทางโค้งนะครับก็อยู่ฝั่งซ้ายมือมาทางสวาก็ฝั่งขวามือนะอยู่ตรงกลางนี่แหละนะครับ มองเศรษฐกิจกำลังที่บุ้มบุมนี่แถวๆนี่พี่น้องครับ มีฟาร์มไก่มีฟาร์มหน่อไม้มีหลายฟาร์มตัวนะ ผู้เพชรเอ่อเกี่ยวกับการเกษตรก็ให้มันนะครับนี่คือวิธีการตัดแต่งกิ่งนะครับไม่ง่าย เอาต้นแก่ออกเอาต้นนุ่มไว้นะครับต้นน้อยก็บ่บ่ไว้เด้ เหลืออยู่ประมาณจะสี่ห้าต้นต่อกอนะครับเป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างนี่คือ
ที่ตัดจำยินมับ
วิธีการจำบินมับ ผ้าเพิ่นนี่ บ่ธรรมดาเด้มีมีดมาฟันเป็นคม ต้นละหน่อยก็ว่ามาได้ดูละแปดร้อยพี่น้อง ฟันสองต้นเทียพี่น้องครับนี่คือ ผ้าต้องให้คมนะครับ มีความคม ผมก็มามามาเบิ่งน้ำพี่น้องครับว่าตัวไหนเอาออกตัวไหนบ่ออกตัวไหนไว้บางที่ เพิ่นก็รู้จักเลยล่ะแต่ว่าผมก็มาเบิ่งน้ำมันซื้อดอกผมมีแนวได้เป็นการให้กำลังใจผู้เพิ่นทำงาน ยามมันสวยมากเพิ่น คือจะยิ้มซะกันตัวละเนาะ แนวกินข้าวแซ่บเฮ็ดจังได พี่น้องก็สิรู้จักอยู่แนวกินข้าวแซ่บ <laughs> เออเป็นแน่กูบ้านนี่ดอกครับพี่น้องครับเรื่องนี้สิกระ <laughs> นี่แน่กูบ้านอยู่คนคนกับบ่กินดอกก็มา ได้ใส่ใจจริงก็ได้กินบ่พ้องๆผมว่าห่วย
เราว่ากินกินแบบฟ้องๆ
เออ อย่างพ้องๆพี่น้องเบิ่งวิธีการเพิ่นเพิ่นตัดนี่คือผู้เชี่ยวชาญนะครับเชี่ยวชาญเรื่องตัดผ้ามันคมครับตัวละแปดร้อย <laughs> พี่น้องเคยเห็นบ่ ผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละโอ้แปดร้อยบาทนะผมก็ว่าผมมีอยู่ที่บ้าน <laughs> ผมไม่แปดร้อย <laughs> ผมก็ที่ว่าโอ้อยู่เฮือนก็มีอยู่พอได้ใช้อยู่โดนละสามร้อยนี่แหละ แปดร้อยผมก็ยังยอมแน่อยู่โดดเนาะ นี่ <laughs> มันก็คมดีเลยพี่น้องครับคมดีดิต่างกันดีการใช้งานเนาะ นี่คือความเป็นจริงนะครับลากออกไป ไผ่มันมีประโยชน์อยู่หลายอย่างครับพี่น้องครับบ่ว่าจะเป็นนะครับผู้ใดมีมีไผ่เนี่ย มัน เมืองจีนเนี่ยเขาเจ้านิยมกันนะครับไผ่เนี่ยมันมีประโยชน์หลายอย่างหนึ่ง เอาไปเฮ็ด เอ่อ ตอกเฮ็ดเตียงเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ได้บัดพี่น้องครับผลประโยชน์ประโยชน์มีหลายอย่างนะครับในครัวเรือนเนี่ย ว่าสร้างความ ว่าไงมั่งคั่งให้ได้พี่น้องครับมันมันล่มลื่นตัวตัวตัวนี้ไผ่เมืองจีนนะครับผมก็บ่ได้จำ สูตรตำรามามันมีอยู่ความเว้าอยู่ผมก็มีอยู่ เลยเอามาปลูกจับจำได้เลยแล้วมันปฏิบัติเลยพี่น้องครับใช่ไหมเนี่ย เจ็ดแปดปีแล้วล่ะนี่นี่ก็ได้นะครับปลูกไผ่ไผ่เลี้ยงพี่น้องครับอยู่ให้นี่กันหน่อยนึงประมาณจะขาร้อยกอมันสองไร่กว่าๆเกือบสามไร่นี่แหละ ก็พอได้ใส่ได้สอยนะมันขายว่าปีว่าซาขายนอนะพี่น้องก็ขายนอ อันพวกอันต้นมันเนี่ยบ่แม่นสิเอาไปประโยชน์อย่างอื่นก็ได้พี่น้องเอาไปดังไปก่อไฟดังต้มนอมันก็เป็นประโยชน์สูงสุดนี่ขอขอบคุณนะครับ ผู้ที่ติดตามรับชมครับรับ ทางทางนำกัน Channel นะครับนี่ทีมงานของเพิ่นมา ตัด กิ่งไผ่ให้นะมาแต่งกิ่งซอยนี่ถือว่าสุดยอดมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับนำกัน Channel ขอบคุณครับดีครับ